ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาดูชุดแต่งโดยเฉพาะนะคะคันนี้นะคะเรียกว่าแต่งโหดแต่งหนักกันจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่งหน้าเหล็กนั่นเองของชุดแต่ง Extreme นั่นเอง มีสัญลักษณ์ Extreme นะคะ แดงๆอยู่ตรงนี้ ด้านหน้า custom งานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าชายกันชนด้านล่าง ก็ทางด้านล่างเองนะคะ ก็เป็นแท้งกันกระแทกนะ ก็พิเศษนะ ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ คู่กับไฟตัดหมอก ดวงนี้เป็นไฟตัดหมอกที่มากับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มากับชุดแต่งนั่นเอง เรียกว่าโหดแบบสมจริงสมจังเลยนะคะ ทางด้านข้างคิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อหมุดทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะ ตัวนี้ประดับหมุดด้วยสีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นส่วนล้อกับยางนะคะ ตัวนี้เป็นล้อของ Fuel แท้นะคะ มาคู่กับยาง เอ็ม ที นะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ดอกยางสวยๆเลยนะคะสำหรับช่วงล่างเองนะ ตัวนี้ปีเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้ใหม่นะคะ เป็นของโยงด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มซับแท้งตรงด้านหน้าด้วยนะคะ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับชุดแต่ง Extreme คันนี้เนาะสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ หล่อไม่เกรงใจใครนะคะ by Extreme นั่นเอง บันไดข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะ เป็นของ Extreme ด้วยเช่นกันเรียกว่า Extreme ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างกันเลยทีเดียว เป็นบันไดเหล็กนะ ขึ้นลงสะดวกสบายสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ roll bar เหล็กเองนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำด้านด้วยนะ มีมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ แล้วก็สปอตไลท์สองข้างให้นะคะ ส่วนของกันชนท้ายนะคะ ก็แบบนี้เลยนะ เป็นกันชนเหล็กของ Extreme ด้วยเช่นกัน มาแบบสอง step แบบนี้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย มาพร้อมกับห่วงบอลลากจูงตัวนี้นะคะ ลากสามารถลากเรือได้เนาะก็เป็นไฟ แอล อี ดี ข้างหลังด้วยนะคะสองทั้งสองข้างเลยมาพร้อมกับสัญลักษณ์บาร์ตรงนี้ด้วย Extreme ดุเดือดสมชื่อจริงๆนะคะสำหรับชุดแต่ง Extreme ชุดนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดเนาะสนใจนะ อยากจะได้แต่งโหดแต่งหนักแบบนี้นะคะทักเข้ามาคุยทักเข้ามาถามกับเปิ้ลได้เลยนะ หรืออยากจะมาเยี่ยมชม หรืออยากจะมาเยี่ยมชมนะคะ ในช่องของเปิ้ลว่าเปิ้ลรีวิวรถคันไหนแล้วบ้างนะสำหรับชุดแต่ง Extreme นะคะ ตัวนี้นะใส่ได้กับตัว Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ